ปิดเสียงสิวะ
เออ
หมายถึงปิดเสียงทีวี
โอ้สวัสดีครับพบกับช่องใหม่ของผม วันนี้เราจะมาเล่น เล่น
เล่นอะไรอ่ะ
เล่น เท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 เรีย
เขาก็เจ้าเข้าก่อนกันแล้ว
เออน้ำลายกู อ่า
สวัสดีครับ
เอาเซิร์ฟ เอาเซิร์ฟไหนดี
สวัสดีครับอยู่ผมกับเรื่อง เค บี จี เจ จี ครับผมตอนนี้อยู่กับผมกับช่องฟิวอะไรวะ
ช่องใหม่ของผม
โอ้ยบอกดิ
เออโอเคครับ
สัมภาษณ์อยู่สัมภาษณ์อยู่
โอ้พบกับช่องใหม่ของผม
ไม่บอกไม่เป็นไรครับผมเข้ามา
<laughs> วันนี้เอาเซิร์ฟใคร
เซิร์ฟอย่าเพิ่งจำผม
เอามาจิว่า
ใคร
อ่าเซิร์ฟผมครับเซิร์ฟผม
อ้าวโอ้ย
ผมขอ
เสียงดังโคตรเลยนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับโอ้ยข้อผิด โอเคเอาเซิร์ฟเซิร์ฟที่ไหน
ตอนนี้คุณฟิวกำลังเข้ามา อย่า อย่าพูดสวนกันได้ไหมวะ
อืมอืมโอเคไม่เป็นไร
เมื่อไรจะเข้าเสร็จวะ
รอสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
แป๊บหนึ่งครับ ก็มาพบเรากับอีกกันเลยแล้วเมื่อกี้ไปธุระมา ก็คือ เซิร์ฟผมเอง แค่อาวุธแปลกๆนิดนึงอันนี้คือเพื่อนผมและเราก็จะฆ่ามัน ฆ่ามัน เฮ้ยเฮ้ย และเราก็จะฆ่ามัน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  ดู damage ได้ ได้ เล่นดู โนโนโน โน โนฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
พี่ฟิววะ ข้ามมาเลย
โอ้ รู้สึกแย่เลยก็พาทัวร์นะครับ ช่องผมก็ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ โอ้ยปีกหายตลอดใช่เลย เข้ามาเซิร์ฟไหนก็ชอบปีกหายเลยนะ ถ้าถ้าถ้าคุณได้เล่นผมบ่อยๆคุณก็จะรู้ว่าปีกมันหาย โอ้หายบ่อยมาก หายบ่อยจนแทบจะเบื่อรำคาญเลย
ย่ามันหัวย่าแมงมันตอ้ม
โอ อันนี้เพื่อนผมน้องผมเองชื่อเสียง
แมงมันตอม แมงแมงตอนนั้นไหนย่ามันเต็มเลย
อืมจะเล่นอยู่บ้านก็ได้ครับก็
มีน้ำมี
เสียงเบาไปหน่อยก็ขออภัยโทษทีที่ขาดตกขาดบกพร่องก็ต้องขอโทษไปด้วยนะครับ เออ ถ้าคุณสามารถ พี่โป๊หรือเปล่าบอกแล้วว่าไม่ได้โป๊ครับ นี่ครับ ไม่ได้โป๊นะครับ ไม่ได้โป๊ไม่ได้โป๊ ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจนะครับ โอ้เสียงโทรศัพท์
เขาเริ่มแข่งห้าบาทเลย
โอ้ค้างเหรอไม่ ต้องก้อยข้าข้าเอือ โอ้ออกมา คุณช่วย ฆ่ามัน ฆ่า ฆ่ามัน เพื่อให้พี่พี่มีคนใจอะไรหรือเปล่าได้นะครับ เอาเก็บของแช่อุ้ยเจ็บ เออเออ โอ้ สู้ไม่ได้แล้วต้องรอตอนเย็นนะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยตัดไปตอนดีกันนะครับ
อ้าขอโทษ
ก็วันนี้เราชวนเพื่อนช่องมาด้วย แล้วก็จะมาเล่นนี่
แล้วบอสมันอยู่ไหนวะ
โอ้บอสอยู่นี่ครับ โอ้แล้วก็มาถึงบอสแล้วแล้วก็จะใต้ใต้ใต้
ไหน ไหนวะ อ้า
ใต้ ใต้ ชาวแบ็คฟัด เอ้าตายครับ สู้ได้อย่างง่ายได้
แล้วเราจะลงไปด้านล่างเพื่อทดสอบความเทพกัน
องลีไป
อ้า
ไปก่อนนั้นดิ ไปสู้บอส บอสกำแพง
เออลืมว่ะ เดี๋ยว พี่ฟิวรอหนูด้วย
องลีอยู่ไหนอะ
พี่ฟิวมีไดนาไมต์ไหม
ทำไม
คุณลงไปอย่างขั้นเทพ
พี่ไม่มี พี่แต่มีถุงมือ
พี่ฟิวแล้ว บนเขามันมีอะไรวะ
ข่าวอะไร อุ้ยมือชิบเป๋งเลย ขี้เกียจตัดไปตอนเช้าอีก เอาดิ ตามพี่มา ตรงนี้นะ ตรง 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 ตรงไหนอะ
พี่พี่เจอพีซี
เออ ไม่เป็นไร ไม่ต้องส่งมัน ลงไป ช่วยกันขุดหน่อยดิ
เออเดี๋ยว
เอ็ม ช่วยกันขุดหน่อย
ช่วยอยู่เนี่ย
ทำไมมันช้าชิบหายวะ
พี่ดู
อืม
เรามียัง
วะ ขนมอร่อยมากเลยครับ
อ่าจะตายแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
น้องคุณอยู่คนเดียว ขอพักก่อน
อืม
มาต่อครับ
เฮ้ย ขอสวรรค์ เฮ้ย ขออะไร
ก่อเหตุเฉยๆไม่ต้องกลัว คุณลงไปต่อ
ก็ไม่ได้กลัวสักหน่อย
เดี๋ยวขึ้นไปหายใจก่อนอ้า
ขุดต่อ
กำลังลงอยู่รอก่อน รอกัน
อืม อร่อยมากเลยครับ
มึงนี่กินโดนสองข้างๆเลยอ้า คุณลงไป
กูลงไป go go here we go
Go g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 o
go go ดูโด
อีกแล้วอ้า
กว่าเราจะหาของโอ้ยตอนไหนจะถึงสักทีนี่
สามนาทีแล้วโอ้
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว พี่พี่ได้เอาตุ๊กตามาไหม
ไม่ได้เอามา
เอา
หาค่าแถวๆนี้ก็ได้ดิมันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออหาค่ะ
ในกล่อง
เฮ้ยพี่ทำไมหัวใจเยอะจังวะ
หัวใจอะไร
หัวใจทำ
เดี๋ยว ไม่มีกล่องเว้ย ตรงนี้เห็นไหมสลามสลามสลามลาวา
ไม่เราหนีต้องฆ่าซาตานพี่ ซาตานมันมันจะถือตุ๊กตาอยู่บางตัวนะ
โอ้ ต่อไปเราจะไป cast เกมนะ เออ วันไหนที่เราว่างๆแล้วเราจะไป cast เกม เออ อะไรดีนะ เกมอะไรดีองลี
เกมออนไลน์ครับ
เออ เกมออนไลน์ เกม
เฮ้ยเอาคิดว่าซาตาน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโหลดหาเกม
เจอซาตานเฮ้ยเจอแล้ว มันหลุดมันหลุดมันหล่นลงลงลงลาวาพี่
เฮ้ย พอดีเลยบ่
ใช่มันมันลงลาวาพอดี
ไหนโอ้
อ้า
fuck fuck man
นี่ดูออกไป เฮ้ย มันมีทาง
เอาตาย
เฮ้ยจะตายวะ
ไอ้กาก โอ้ยเจ็บเจ็บข้างในมีอะไรอ่ะองลี
อ้า มีของไง
องลีได้ดาบไอ้นั่นไหม
ไม่ไม่ได้ด่าไททันเลยแต่ก่อนน้องได้นะ
เหรอ
เฮ้ยพี่น้องน้องเจอดิวโดวะ ดิวดิวโด
ขุด ขุด อ่าได้อะไรในนี้
ดิวโด
โอ้โห ของไร้ค่าทั้งนั้นเลย
ใช่
อืม เราต้องมานั่งเก็บโออีก
เก็บอะไรวะ
พระเจ้า แล้วผมจะขอตัดเพื่อทำ
ทำอะไรวะ
ละ ลบของ โอ้ มาล้างครบลงของออกเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวขออีกสักสองนาทีแล้วก็จะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สองนาที
ครับครับครับ อีกสองนาทีก็สิบสิ
เออของที่เท่าไหร่
ตรงนี้แปดอยู่
ของพี่จะยังไม่แปดยังไม่ยังแค่จะเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนละกันละเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าไม่มีที่วะ
เอ้ย
ฆ่าตัวตายดิพี่รออะไร
พี่ว้าไปแล้วนะบาย
ฆ่าห้าทีฆ่าตัวการตาย
อันนี้ต้องอ๋อนี่ก็ถอดรองเท้าดิ โอ้ย ย่อ
โอ้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน
ย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย